ครับตอนนี้ก็อยู่ที่คุมไทยสามัคคีนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ตัดต้นไม้นะครับริมข้างรั้วนะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงาม ขอบคุณจิตอาสาทุกท่านนะครับ แผนกขนนะครับแผนกขน
ยัดอย่างเดียวค่ะ
ใส่รถผู้ใหญ่บ้านนะครับในการขนนะครับ เมื่อนี้ถ้า ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับกินข้าวน้ำกันนะครับพี่น้องอยู่ศาลาอยู่ ศาลาวัดนะครับบ้านเฮานะครับทุกครั้งทุกปีที่ผ่านมานะครับ
คว่ำ
ทุกเดือนนะครับ เฮาก็สิมีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเพื่อความสมัครสมานสามัคคีนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์ เดี๋ยวเด้อ อืมอายุเย็นๆเด้ออยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆเนี่ยนี่ ครับ เก้าสิบหกแล้ว ครับพ่อใหญ่ทองดีอุ่นเกิดนะครับ ครับแม่หนูค่ายอุ่นเกิดนะครับ สองผัวเมียนะครับเป็น เอ่อเฒ่าแก่เป็นปูชนียบุคคลนะครับอยู่โดนๆนะตาเด้อ ครับ
ได้เชิญค่ะ
เรียบร้อยแล้วบอครับครับครับเดินต่อไป ครับกำลังสิเต็มครับพี่น้องเดี๋ยวอีกจังน้อยเอาไปทิม
ไม่หมอน
ครับ เอาขึ้นในหมดเลย อืมเครื่องตัดหญ้าเนี่ยประสงค์นะครับ
เอามา
อืม
ผู้ใดอันผู้ใดปลูกมือเป็นไปสันไหนไปใช้หน้าบ้านไป